ข้าวญี่ปุ่น อีกเดือนหนึ่งครับ ก็จะได้ผลผลิต แปลงนี้ ส่วนแปลงนี้ปลูกได้หนึ่งเดือนครับ พวกนี้หนึ่งเดือน พวกนี้ประมาณสามอาทิตย์ครับ มีสามอาทิตย์ พวกนี้หนึ่งเดือน เป็นข้าวญี่ปุ่น ตอนใต้นะครับ อันนี้จะไม่บอกชื่อ คุณภาพ ไม่มียูเรียครับ เป็นปุ๋ยธรรมชาติ เริ่มออกรวงครับ